บัดนี้วันที่19กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เป็นวันที่48ที่ข้าพเจ้าในธนพัฒน์พริฤทธิ์สิทางคูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพ,พระปริศและมตลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยขรพยายชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน <c oughs> 1. นบทสวดชุมนุมทเทวลา समन्ता चकावारे सु अत्तरा गच्छन्तु देवता सखं मुनिराक्षसुरन्तु सखमुखं सखे कामे च रूपे किरिशिखर तते चन्तरिखे विमाने ทีเปรตเทจะคาเมตรุกนาคหเนเคหาวัตถุหิเขตเตปุมมาจยันตุเทวาชรัทราวิสเมยคักขันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมูนีวระวจานังสาธโวเมสุดันตุธรรมะสวรรการอยัมพะทันตาธรรมะสวรรการอยัมพะทันตาธรรมะสวรรการอยัมพะทันตาสองมดบูชาพระรัตนตัย อิมินาสการณนะพุทังอภิปูชยามะอิมินาสการะนาธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการณนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทรกราวพะนตราไตอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทังพระกวนตังอภิวาเทมิสวากาโตพระกวาตาธโมธามังนามสสามิ สุปฏิปั to então, ne like นโนภะคะวะโตสาภะสังโฆสังขังนามามิสี่บทสวดนามการะสิทธิขาถานามโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมาสัมพุทธธสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมาสัมพุทโธสะห้าบทสวดไตสรณคมนาปาฐหะ พุทธังสารนังคาฉามิธรรมังสารนังคาฉามิสังคังสารนังคจชามิตุติยมปีพุทธังสารนังคาฉามิตุติยมปิธรรมังสารนังคจชามิตุติยมปีสังคังสารนังคจชามิตาติยมปีพุทธังสารนังคาฉามิตาติยมปีธรรมังสารนังคจชามิตาติยมปีสังคังสารนังคาฉามิหกบทสวดสัจจเกริยาคาถา นัติเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเทนัสัจวัตเทนะสโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสรนังอัญญังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนัสัจวัเทนะโสติเมโหตุสัพพทานาติเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเทนัสัจวัตเทนะสโสติเมโหตุสัพพทาเจ็ด ุทานุสติอิติพิซสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณะสัมปันโนสุขะโตโรกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานงพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวาก้าโตภควตาธรรมโมสันทิฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตตโพวิญญูหิต ການສັງຂານຸສတิສຸປະຕິປັນໂໂພະຄະວໂຕສະວະກະສັງໂຄອຸຊູປະຕິປັນໂໂພະຄະວໂຕສະວະກະສັມີິ ยาญาปฏิปันโนภรคะวโตสราวกะสังโฆสรามีจิปฏิปันโนภรคะวโตสาวกสังโฆญาที่ทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตภุริสปุคราเอสะะคะวโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอันชริกรานิโยอนุตตังปุญญาเขตังโลกัสสาติสิบัตนาสูตร ยานีท่าภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิว่าตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาพะวันตุอาทบิสกัจจะโสนตุภาสิตังตัสสมาหิภูตานิสามเมธาสัพเพเมตังกโรธามนุสิยาปะชายาทิวาจาระโตจหารันติเยพริง แตสมาหิเนราคาถาอปามาตายังกินจีวิตตังอิทวาหูรังวาสัพเเคสุวายังรัตนังปานีตังนาโนสัมังอธิตาธาคเตนะอิธรรมปีพุทธทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหูตัวข้ายังวิราคังอมาตังปานีตังยัตชคาสักยมุนีสมาหิตนาเตนะธรรมเมนสมาธิกินจิอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัสิิหูตัวยมพุทธาเสรษฐปริวันนายีสุจริงสมาธิมานันตาริกัญญามาภูสมาธินาเตนะสมุนวิชชติธรรมปิธรรมมรตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสิิหูตัว เยปุขราอัตาสัตตัมปัสสะธาจตาลิเอตานิยุภาณิพุนติเตทะขีนยาสุขตัสสะสวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิธรรมปีสังเครตานังปะณีตังเอเตนสัะเจนสุวัติโหตุเยสุปายุตตามนัสสะทันเฮนานิกามิโนโคตมัสสะนํมหิเตปฏิปัตอมตังวิไคหะ รัถามุธานิพุติงพุณชมานาอิธรรมปีสังเคราะตาน้ำปานีตังเอเตนสัจเตนะสุวัติหูตุยาทินทักคิโรปัตหวิงสิโตสิยาตัตุพิวเตพิอัศมปะกามปิโยตัทุปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิเวจปัสสติอิธรรมปีสังเคราะตาน้ำปานีตังเอเตนสัจเตนะสุวัติหูตุ เยอริยสัจจานิวิภาวายันติคมภีรปัญเยนักสุเทศิตานิกินจาปิเตหุนติปุสะปัมมตานาเตภะวังอาถามามาที่ยันติทำปีสังเคระตานังปะณีตังเอเตนสัสเจนสุวัติโหตทุสหะวัสสทัศนาสังทายตยสุธรรมาชิตาภวันติ สกายาทิฏวิจิกิสิตันจากสิร,ประปตังวาปิยะัติกินทิจตูหาปายหินจวิปปมุตโตสาจาพิธานานยิพระโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปัตนีตัง เอเตนะสัจเตนะสุวัต <pra> ิโมตุกินจปิโสกมังกรติปะพักังกายเนวะชายุทธเจตัสวาอะภะโพโสตัสสะปฏิชาทายะอะภะพตาติทัปปัสสาวุตตาอิทัมปิสังเครตนัปะนีตังเอเตนะสัจเตนะสุวัติโมตุวนาปะคุมเพยะท้าพุสิตะเคีิมหานะมาเสปะธรรมะสมิงคิมเฮตะทูปะมัง ธรรมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทระตานังปะเีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัทิหู่ตัววารวันยุระโถวราหะโรอนุตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทระตานังปะเีตัง เอเตนะสัจเจนะสุว e, ัตถิโหตุขีนะปุรานังนวังนาทิสัมบองวิรตตาจิตตาญติเกภพวสมิงเตขีนะพิชาวิรุณหิชนธานิพันติทีรายาธาญาปะิโปอิธรรมปิสังเคระตานังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุญาณิธาภูตานิสมาคตานิพุมานิวายานิวาอันตตริเคตถาคตังเทวมนุสปูทิตังพุทธังนมาสะมสุวัตถิโหตุ ยานิทัพภูตานิสัมมาคตานิพุมมานิวายานิวาอันตาริเคตัทธคตาตังเทวมนุสภูชิตตังธัมมังนมมสสามาสวัตถิโหตุยานิทัพภูตานิสัมมาคตานิพุมมานิวายานิวาอันตาริเคตัทธคตาตังเทวมนุสภูชิตตังสังทังนมมสสามาสวัตถิโหตุสิบเอ็ดอาตานาติยบริบทย่อ สัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพะสันถะปาวะจิตโตสัพพะเวรามติกันโตนิพุตโตจตุวังภาวะสัพพิธิโยวิวัจฌันตุสัพพโรโควินสัสตุมาเตภววะวันตราโยสุขีธีขายุโกภาวะอภิวัตนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตารโรธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพระรัง 12. อาทิตตปริยยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมัยังพระวาขยายังวิหารติขยาสิเสสสัตทิ้งพิกูสหเสนตัตระโคพระขวารพิกูอมันเตศิัพังพิกเวอาทิตังกินจาพิกเวศพังอาทิตังจักคุงพิกเวอาทิตังโรปาอาทิตาจักขูวิญญาณังอาทิตังจักขูสัมปัโซอาทิตโต ยำปีทังจักถูสัมผัสสัจจยญาปัจจติเวทไยตังสุขังวาทูขังวาอุขมาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามะนะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิ อุปายาเสหิอาธิตังติวัฏฐามิโสตังอาทิตังสัทธาอทิตตงโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอาธิตโตยมปิทังโสตสัมผัสสัจจยาปัจจติเวทายิตังสุขข้างวาทถุข้างวาทุขมาสุขข้างวาตามปิอาธิตังเกนะอาทิตังอาธิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอทิตังชาติยาชารมะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิธมนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตังติวัฏฐามิ ขานังอาทิตังคันธาอาทิตตาขานวิญญาณังอาทิตตังขานัสัมผัสโสอาทิตตยยมปิทางขานสัมผัสสปัจยาอปัจชติเวทายตังสู่ข้างวาทุข้างวาอทุขมาสุข้างวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตังอาทิตตังราคคินาาทศกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามมรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมณเสหิอุปายาเสหิอาทิตตังติวธามิ ชิวห้าอาทิตาราซาอาทิตาชิวห้าวิญญาณังอาทิตังชิวห้าสัมผัสโซอาทิตยโตยำปิดทางชิวห้าสัมผัสสปัจจยยาวปัจเติเวทายตังสู่ขังวาทุขังวาอะทุขมาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสักินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชารามราเนนัสโซเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏฐามิ迦โยอาทิตโตโกธาพาทิตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสซออาทิตโตยมผิทางกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขั้งวาทุขั้งวาอุทุมมาสุขั้งวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตังราคาคินาโทสักินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามะนะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธรรมอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมปัสโซอาทิตโตยมปิทางมโนสัมปัสปัจจะยาวปัจจติเวทไยตังสู่ข้างวาทูกข้างวาทุ่พมาสู่ข้างวาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคกินาโมโทสกินาโมหักินาอาทิตตังชาติยาชรามาณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตตันติวะทามิ เอวังปัสสังพิกเวนสุตวะริยสัพโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูปเอสุปีนิพินทติจักขูวิญญาณีปีนิพินทติจักขูสัมผัสเซปีนิพินทติยามปิดทางจักขูสัมผัสสปัจพยาอาปัพสติเวทให้ยี่ตังสุขั้งวาปุขั้งวาอะตุธมสุขั้งวาจักสมิงปีนิพินทตติ โสตสัมิงปีนิพินทติสัตเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางโสตสัมผัสสปัจยาปัจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตสมิงปีนิพินทตติ ฐานะสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติฐานะวิญญาณในปีนิพินทัติคานะสัมผัสเซปีนิพินทตติยำปีทางฐานะสัมผัสสปัจยาวปัจติเวทายตังสุขั้งวาทุขั้งวาทุภมสุขั้งวาตัานสมิงปีนิพินทตติชิวห้ายปีนิพินทติระเซสุปีนิพินทติเชิวห้าวิญญาณในปีนิพินทติชิวห้าสัมผัสเซปีนิพินทตติ ย่ปีิทางจิต5สมปัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติกายาสมิงปีนิพินทติปุถเพสุปีนิพินทติกายาวิญญาณีปีนิพินทติกายาสมปัสเซปีนิพินทติย่ปี si ิทางกายาสมปัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติมนสมิงปีนิพินทัตธิทำเมสุปีนิิินพทต มโนมินญาเนปีนิพินทัติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทางมโนสัมผัสสปัจยาปัจจติเวทายิตังสุขข้างวาทุขข้างวาอทุกมาสุขข้างวาตัสสมิงปีนิพินทติีนิพินทางวิรัติวิราคามิมุติวิมุตตสสมิงวิมุตตมีติยานัโหติขีนาชาติวุสิตังพรมมมะจริยังกตังการานิยังนาปารังอิทัตตาญติ ปาชานาติติทัมโมจ่าพัคกวะอัตตามาเตภิกขุพัควะโตภาสิตังอภินันพุงอิมาสมินจปานาวยยาการนาสมิงพัญญามาเนตตัสภิกขุสหัสสสะอนุปัชยยาอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ 3. อนัตตาลัคณะสุตงังเอวมเมสุตงังเอกังสม,มยังภะคะวาภารานาะสียังวิหารติอสิสีปัตเนมิกทาเยตตตระโคภะคะวะพ,พันจวะคีเยปิคุอามันมาเตสิรูปังพิกเวอนัตตารูปังจหีทางพิกเวอนั อัตาอภวิสานิยธังรูปังอภัทายะสังวัตเตยละเพทาจารูเปเอวังเมรูปังหูตุเอวังเมรูปังมาหูสิติยะสมาจากโคภิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภัทายะสังวัตตินะจารพติรูเปไอวังเมรูปังหูตุเอวังเมรูปังมาหูสิติเวทนาหนัตเวทนาจาหิธังภิกเวอัตาภวิสานิยทังเวทนาอภาทายะสังวัตเตยะ ละเพถาจะเวทนาญาเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามอโหเสเตยัาสมาจะโคปิถเวเวทนาหนาตาตัสมาเวทนาอาภาทายาสังวัตติเนจละพัติเวทนายาเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามอโหสิตสัญญาณนาตาสัญญาจหิทังเพิกเวอาตาภวิสานยิลังสัญญาอาาทายาสังวัตยิญาละเพทะ จักสัญญาเอวังมีสัญญาหตุเอวังมีสัญญามาหูสิตยาสมาจะโคปิกเวสัญญานันตตาสมาสัญญาอภาทายาสังวัตตินัจลปะติสัญญาเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาหูสิตสังขารานัาตสังขาราจาหิทังพิกเวอตาภวิสังสูนไนยทังสังขาราอภาทายา สังวัตตยงนัเพิาจากสังฆาเรโสเอวังเมสังฆาราหุนโตเอวังเมสังฆารามาเฮสุนเตยาสมาจากโคภิกะเวสังฆารานตตาตัสสมาสังฆาราอภาทายาสังวัตตินาจลภติสังฆาเรโสเอวังเมสังฆาราหุนโตเอวังเมสังฆารามาเฮสุนเต วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจ่หิทังริกเวอัตตาภวิสานิยธังวิญญาณังอาพาทายาสังวัตเตยะละเพธาเจวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหูตุเอวังเมีวิญญาณังมาโหเสติยัสมาจ้โคภิกเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอาพาทายาสังวัตตินาจัลปเตวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหูตุเอวังเมวิญญาณังมาโหเสติ ตังกิงมิญญาถะพิกเวรูปังนิจังวานิจังวาเตนิจังพันเตยัมปนานิจังถูกข้างวาตังสุข้างวาเตถูกข้างพันเตยัมปนานิจังถูกข้างวิปรินามัตถมังกาลังนิจังสัมโนปสิทุเอตังมามาเอโซหามัตสเมเอโซเมะตังเตโนใหตังพันเตตังกิงมิญญาถะพิกเวเวทนานิจาวานิจาวาเตนิจาวพันเตยัมปนานิจังถูกข้างวาตังสุข้างวาเต ทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาริณามัธรรมังการังนิจังสมโนปัสสิตุงเอตัมมามิเอโสหามัสมิเอโสมอัตตาเตโนเฮตังเปนเตตังกิงมิญญาถะพิกเวสัญญานิจาวะนิจาวาเตนิจพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาเต

จังกิงมัญญาถาพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาเตนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปารินามะขะมังกาลังทังสัมโนปสิตรงเอตังมามาเอโสหามัสมีเอโสเมอยตาติโนเฮตังพันเตตัสสมาติหาพิกเวยังกินจิรูปังอาทิตานาคตาปัจจุบพนังอัชตังวาปะหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวา เปน็นตังวายันทูเรสันติเกวะสัพพังรูปังในตังมามาเนสโสหามัสมีนามโสอัตาติเอวะมีตังยัธาปูตังสัมมาปัญญายัทธะพังยากาจิเวทนาอัตตานาคตาปัจจุปนาชัตตาวาภิหิทาวาโอาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาป็นิตัวายทูเรสันติเกวะสัพพาเวทนาเนตังมามาเนโซหามัสมีนามิโซอัตาติเอวะเมตังยัธาผูตังสัมมาปัญญายัทธะพัง ຍາກາທີ S <S ່ສັນຍາທີ່ຕະນະຄະຕາปັດຈຸຂະນາຈະຕະວາພະຫິດທວາໂອລານິກາວາສຸຂຸມະວານຫິນະວາຕະນີຕາວາຍະທຸເຣສະທີ່ເຄວາສະພະສັນຍາເນຕັມາມະເນໂສຫະມາສະມິນາມິໂສອັດຕະເດວະເມຕັງຍັນທະໂປຕັງສະມັດປັນຍາຍະຍະຕະທັງ เยเกติสังขาราติตานัคตะปัจจุปนาสัตาวะปหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวะปณิตาวาเยตุเรสันติเกวาสัพเพสังขารานิตังมามานิโสหะมัสมีนเมโสอัตติเอวะเมตังยะธาปูตังสัมาปัญญายะธาทัพพังยังกินจิวิญญาณังอติตานัคตะปัจจุปนังอัจตังวาปหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวา ยันทูเรสันติเกวะสัพหมญญาณังเนตังมามาเนโซหะมาสโมนาเมโซอัตาติเอวะเมตังยะทธาปุตังสมะพัญญายัทธะสัพพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาริยสาวะโกโรปัสมิงปีนิพินทัติเวทนายปีนิพินทัติสัญญาปีนิพินทัติสังฆาเรสุปีนิพินทัติวิญญาณสมิงปีนิพินทัตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิเตยานังโหติขีณาชาติ ปุสิตังพะมะมะจริยังกัตังการานียังนาปารังอิทธาตายติปชาณติติอิทัมโวจ่าพคะวาอัตตมนาปัญจวัคคียาปิคูภพระวาโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจาปานาวยาการณาสมิงพัญญามานีปัญจวัคคียานังปิคู่นังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสุติ